เดินทางปลอดภัยโดยอ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
ใจหลายๆโดย โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อมิกกี้สูๆให้เด้อสู้ๆ
โดยอ่ะบ๊ายบาย้สู้ๆให้ได้สู้ๆสู้ๆสู้สองนิ้วนะมะสองนิ้วนะ
สบายดีพิกกี้บี้แน่หกก้อน
จะเป็นเพื่อนให้ลูกกันนะเป็นพัน
เอาสู่
เปียกไหม
มิกกี้กินอยากกินบ่มิกกี้มิกกี้อยากกินบ่มิกกี้
โอ้เอ้ย
อยากกินบ่
โดยแล้วว่าลูก
เอ อจังไหนก็ได้กินคิดว่ามันสิมีรสชาติเป็นจังได๋หั่นบ่มิกกี้
เพิ่นบ่เห็น
มิกกี้ว่าสิเป็นจั่งใด
ขอขึ้นลูก
เฮ็ดแล้วบ่
เห็นแล้ว
อ่าพาน้องโอ้มิกกี้อยากกินพิซซ่าเด้เนาะตอนนั้นเคยเว้าไว้เนาะกินบ่พิซซ่าน่ะ
กิน
กินเนาะอ่าลองกินตัวนี้เบิ่งก่อนแล้วเฮาเข้าไปขี่รถคันเวลาทันละสิพาออกมากินพิซซ่าเด้อ
กลับมาฮอดพอดีเนาะเพิ่นเมตตาสงสารและน้องเป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนขน้อยก็ดีใจเด้อขน้อยขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกคนเด้อที่เมตตาสงสารลูกชายขน้อยได้มาเป็นโฮมโพตายกันคนกันมือไปใส่ลูกโอ้โหน่ากินจังเลยอะไรนี่มันคืออะไรวะ
ใจเด้อ อ่าลองมึงดูมันคล้ายๆคือบ่คล้ายคือพิซซ่าเนาะคล้ายๆคือคล้ายๆคือหยังเนาะ
คล้ายๆคือพี่กีบี
คล้ายๆคือพิกกี้บี้เอาเบิ่งว่ามิกกี้สิมักบ่
จับดู
อ่ะลองกัดเบิ่งดูมิกกี้
กัดกัดให้กัดโอ้ย
เบิ่งดู ฮ้อน
ลูกนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอากัดเบิ่งดู
อ่ะลอง
นั่งดู รสชาติเป็นยังไงครับถ้ามองไปทางพิทิพย์ด้วยรสชาติเป็นยังไง
อืม
อร่อย ยกโป้ด้วยถ้าอร่อยทำไง
แซ่บบ่มักอยู่บ่
มาหันหน้ามา
เออ อืมพ่อแม่ลองกินเบิ่งดูอืมเพราะว่าอันนี้เป็นเฮามักกินได้เนี่ยคือเขามาได้ๆก็มักกินเป็นอาหารเที่ยงอ่าอุ่นละหอเนาะอ่า
อร่อยมากขอบคุณค่ะอร่อยดี
ลิซ่ามากินเนาะพี่น้องอันนี้นะแซ่บบ่มิกกี้
แซ่บบ่แซ่บจนว่าบ่ได้แซ่บ
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อโดยขอบใจหลายเด้อพระอุดร
แซ่บหลายน้องแซ่บหลาย
แซ่บแห้งบ่ขอบคุณค่ะพี่ต้อง
ให้ถามแซ่บแห้งบ่ แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
แซ่บแห้ง อ่าบ่แม่นเฉพาะแต่มิกกี้มักเด้พี่ทางพี่ก็คุมแกะอยู่นี่ลิซ่าอีหลามักบ่
แซ่บ
มักบ่มื้อนี้ลิซ่าลงมาจ้อยพี่น้องถามยังก็บ่ตอบแคปแคปแคปบ่ละอ่ามันบ่แม่นแคปมันเป็นแบบว่าอิหยังก็อ่ามันจะเป็นแบบขนมปังเนาะทางนอกค่ะคล้ายๆคือแซนด์วิชเนาะพี่น้องแล้วก็อ่าเพิ่นจะใส่มายองเนสแล้วก็ใส่ซอสแล้วก็จะมีผักแล้วก็มีอ่าซี้นซี้นที่เขาเจ้าแบบแกว่งไปแกว่งมานะจักเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ
รสชาติเป็นยังไง อ่าใส่แบบคล้ายๆอันอิหยังว่าปูอัดนะ มันก็นุ่มๆได้หอมๆได้
อ่า โอนไปเรียบร้อยแล้วครับน้องสาวพี่ขอบคุณพี่วิรพงษ์มากๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้ออ่ะแต่ว่าค่าเดินทางนี่พี่ให้เป็นค่าเดินทางของน้องมิกกี้หรือให้ทิป
อร่อยอร่อย
<laughs> งงแล้วเนี่ย <laughs> แจ้งด้วยนะคะ
นะเกือบสิเบิดก่อนทิพย์เอ้ยกินว่ามักหลายเดี๋ยวมื้อหน้า
อ๋อ
มื้อหน้าเดี๋ยวกินอีกเนาะเอื้อยมาอีกเนาะ
หอดคิวรถแล้วเดี๋ยวเขาเด้มันมีรถตู้อยู่ด้วยล่ะอ่าอ่าน้องมิกกี้มาซื้อปี่ขึ้นมาซื้อตั๋วรถขึ้นเวียงสบายดีอันเอ้ยขอถามแหน่อันน่ะรถเตียงนอนก็มีอยู่บ่
เตียงนอนของมื้อนี้เต็มแล้ว
เตียงนอนเต็มบ่คันช่วงกลางเว็นนี่มีรถหยังรถเมล์หรือรถตู้
กลางเว็นนี้
แม่น
ไปบังไปเวียงหาหมดแล้ว
เอ้ารถตู้ไปเวียงหมดแล้ว
แม่นเอาไปหมดแล้ว
อ่าอันนั้นเด้อืมอิหยังเกาะมื้ออื่นเด้
มื้ออื่นคันรถธรรมดาเริ่มแต่หกโมงเช้า
รถธรรมดาเริ่มแต่หกโมงเช้าปากเซสะหวันนะเขตแขวงคำม่วนป้าเต็มเซยเนาะต้องได้ไปมื้ออื่นเช้าเดะเนี่ย
ถ้ารถจักหน่อยบ่มีบ่
ฮะ
จักหน่อยบ่มีรถบ่
บ่บ่บ่มีรถเลยบ่พ่อไปเวียงจันทน์นี่
หมดเลยแหละ
หมดเลยเตียงนอนก็บ่มีเนาะ
ที่นอนก็เต็มแล้ว
หลักสามบ่มีบ่
นอกจากว่าไปท่าแขกแล้วจั่งท่าแขกหั้นมีแม่นบ่ท่าแขกแล้วไปต่อแต่ท่าแขกหาเมือได้อยู่
แต่นี่ไปหาท่าแขกห้าสิบพัน
คัน
ไปต่อรถไปตรงเขารถ
อ่า เนาะเต็มแล้วบ่หรือยัง
ยัง
ยังบ่เต็มคือซั้นล่ะขึ้นรถท่าแขกแล้วไปไปลงท่าแขกแล้วต่อไปเลย
จะคนไป
อ่าสองคนกับลูกน้อยคนหนึ่ง
นี่จะนั่นแล้วมันบ่มีรถแล้วอยู่
มี อ่าแต่ว่าอยู่หั้นยังมีที่ว่างหลายอยู่บ่
ยังไปเบิ่งรถ
ย่างไปเบิ่งก่อนไปไปรถไฟเลยรถไฟยังไม่มีค่ะ
ไปต่ออยู่ที่โน่นก็ได้
บ่
ติดต่อ
เดี๋ยวเงินเขาเช่าพันนะครับผมคนหนึ่งเช่าพันนะครับไปลงต่ออยู่ที่โน่น
เออหมายถึงรถเมล์เนาะ
เออไปแม่อยู่ที่โน่น
รถเมล์อยู่เซโน
อืม
โอ้คันรถเมล์อยู่เซโนเราสิไปส่งอยู่เซโนเลย
เอาแล้วแต่น้อง
เนาะรถรถเมล์แล้วเขาจะไปพู้นเนาะเขาจะบ่เข้าคิวรถเมล์ปากเซ
เออเฮ้ยเออเอาเดี๋ยวคนที่โน่นสองคนนี่เขาจะไปต่อรถมาเวียง
อ่ะบ่บ่เฮาเฮาเอารถส่วนตัวมาอยู่เฮาสิไปส่งเพิ่นอยู่พู้น
เออไปส่งคนคนคน
โดยโดย โดยโดย ปะ
อาสิเบิดก้อนหนึ่งละเด้อขอบใจเอื้อยได้ไหมลูก
ให้ไหนเบอร์โทรให้ ตัดผมใหม่แปลกๆ น้องทิพย์แต่ก็น่ารักเหมือนเดิมขอบคุณมากๆค่ะแบบว่าผมทิพย์นะมันมีซองสีหันเด้แหละตะกี้หันทิพย์เคยย้อมผมเนาะตะกี้มีความเชื่อว่าอยากแบบผิวขาวผิวใสก็เลยแบบไปย้อมผมสีน้ำตาลแต่ว่าพอย้อมไปดนๆแล้วมันกลับกลายเป็นแบบสีแดงอีหยังออกนิสาบ่ใส่ฮอตเกิบ
เป็นเจนี่ จักจักคือของเฮานะบ่เฮ้ยจักคือของเฮานะบ่
มานี่สบายดีอยู่ไหนบ่
โดยนางในเลยเจ้า
ฮะ
ดีใจบ่
นั่งแค่นี้
นี่นั่งพี่ค่ะเอามาพี่มามาง่ายค่อยก่อนดี
นั่งทั้งพี่ก็ได้ให้ให้น้องเป็นคนเลือกไปเด้เลือกแม่จะกินยัง
ขึ้นนั่งสูงขึ้น
โอ้ยเราพาเพิ่นไปกินอันนั้นก่อนเนาะเพิ่นสิอั่นกินได้บ่นี่บ่ทันอิ่มติไม่ใช่ตัวได้พิซซ่านะเรียกเขา
ไม่ จานด่วนแฮมเบอร์เกอร์
ใต้ยาที่ไหน
นี่เด้พิซซ่า
สวัสดีค่ะทิพย์และทีมงานทุกท่านสวัสดีค่ะเหมือนเดิมเป็นธรรมชาติขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณสติกเกอร์สาวทิพย์ทำดีแล้วทำต่อไปเรื่อยๆซ้ำนี้กินจักคนนี่เอ้ยบ่แม่นซ้ำนี้กินจักคนซ้ำนี้กินจักเปียงนี่ผู้ละเปียงก็น่าจะเหลือแล้วนี่
เอาค่าเข้าดู อ่ะพอดีกินเบิร์ดนะ
อ่ามันเปียงกลางนะหกเปียงบ่
เอาหนาทะเลบ่
แม่นซ้ำกลางมีหกหกเปียงแม่นบ่
มันถาดกลางไว้ก็
ถัดกลาง
ป่ายา
ประมาณ หางเสียง
หาหกเปียงเนาะอ่าเอาเอาเอาสำนั่น
เลยเอาถาดกลางนะ
อ่าให้ลองกินมันก่อนแม่นละเอาถาดกลางมา
นั่นมันลูกค้านะ
อ่ามิกกี้กินลองมึงดูสิคือว่าสิที่คิดไว้อันนาทิพย์ตอนนั้นเขาไปหาหนองหอบซองเลยเนาะน้องว่าอยากกินพิซซ่าเนาะ
แม่น
นะ
แซ่บบ่
เป็นจะได้มิกกี้แซ่บบ่
ยกโป้แล้วไม่อร่อย
คิดว่ามันสิเป็นรสชาติแนวนี้อยู่บ่ตอนบ่ทันกิน
<laughs> รสชาติแบบใด
เคยกินอยู่บ่
เคยบ่เคย เคยกินพิซซ่าอยู่บ่
บ่เคย
เคยกินอยู่บ่เคยตอนไหน
บ่เคยกินจักเทื่อบ่ได้เคยกินจักเทื่อ
บ่เคยหวะ
แม่นบ่เคยบ่ได้เคยกินจักเทื่อ
เออ แซ่บบ่
เป็นแบบใดเบิ่งดูซีมดูแม่ก็จนเฒ่าบัดนี้แม่ก็ยังบ่เคยกินจักเทื่อเบิ่งสิซีมเบิ่งก่อนเด้อ
เออแม่ก็บ่เคยกิน
บ่ไปก็ฮอดเมืองไทยหั้นบ่เคยกินจักเทื่อซีมเบิ่งก่อนเด้อ
ที่คนที่เคยลำบากจะรู้จักคุณค่าของเงินเนาะเคยเคยโอ้ทิพย์เคยอยู่เวียงจันทน์ห้าปีนะทิพย์ซื้อเครื่องแต่สามโต
เอาหยังลูกเอาหยังนี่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 
ตอนสมัยเรียนนะตอนสมัยเรียนทิพย์ใช้เงินพ่อแม่ทิพย์ก็บ่ได้ซื้อเครื่องมาซื้อตอนหาเงินเองได้
เอานี่บ่ อ่ะจับเอาสองอันขอบคุณครับ
เอาอันนี้ให้นิสากินก่อน
อันใหญ่ใส่ชอบ
อีลา เอออีลาใส่ซอสนี่บ่มันอยากหยาบเนาะเออจังหน่อยจังใส่เบิ่งป่าตัดก่อนหยาบมากมาย
ได้ปะ
คำสุดท้าย <laughs> ที่จริงเขาก็ไปกินพิซซ่าเดินนั้นเนาะกินพิซซ่าตั้งแต่ตอนไหนเนาะ
ฉันกินแม่แก้วน้ำลูกเจ้าแก้วนั้นจะได้มันกินได้แซ่บบ่มันนี่แซ่บหลายบ่
ยอดไลค์กับยอดใจจะต่างกันน้องทิพย์อ๋อค่ะใช่ค่ะนางฟ้าแห่งเมืองลาวขอบคุณหลายๆเด้อ
ตลาดมันอยู่ใช่ไหม
เอาลืมว่ะ
จักแล้ว
คือมาทางนี้ คือบ่ขึ้นทางนั้น อ่า ตอนนี้ก็พาน้องมิกกี้ไปกินพิซซ่าแล้วเป็นเทียมหอยเนาะพี่น้องหมดสองร้อยกว่าบาท ถาดกลาง อ่ะ เป็นไงมิกกี้
เป็นไดเอทาม
คือที่คิด
อะไร
คือที่คิดไว้อยากกินอยู่บ่พิซซ่านะ
แม่นแม่นเอทามหน่อยได้ยินบ่
รสชาตินะคิดไว้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้อยู่บ่
อร่อยไหม
อร่อยบ่
แหนมพูดแหนมบ่ตาย
มักกินอยู่บ่
มักบ่เอทามมักบ่
มา
มัก
อยากกินอีกอยู่บ่บ่มิกกี้
แต่
อยากสารบ่ลูก
กินอยู่อ่ะ
อยากมื้อหน้าจึงมากินอีกเนาะมาบ่อายิมาวะประมาณหนึ่งพอกินหนึ่งวะแฮมเบอร์เกอร์ได้ซะ
แฮมเบอร์เกอร์ก็มีได้หั่นน่ะ
มื้อหน้าบ่มากินบ่จะบ่มาบ่
อ่าบัดนี้เราก็สิขี่รถอีก
ไม่ตลาด
เอ่อ ประมาณยี่สิบสี่กิโลเนาะ ตั้งแต่ตัวเมืองสวรรค์ไปฮอดเซโนเนาะเพื่อไปส่งมิกกี้อยู่หั่นไป
แม่ลงไปเอา
ตอนนี้เรามาแวะใส่น้ำมันก่อนเนาะพี่น้อง
โอ้
เพราะว่าน้ำมันเหลือขีดเดียว
ไปเอามาแล้วแม่ผลที่หามนำมาไว้นี่
ผีสนิทหกแสนจะได้จังหวะซะอืมมินน้ำมันเห็นอยู่วะสิบเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบกับมันยังไม่ได้ลงยังเท่าเก่าอยู่เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแสน
สาม
ได้อยู่ได้อยู่จักลิตรนี่
สาม
สามสิบสาม
สามสิบสามลิตรเหรอเออขอบใจ
หาเก้า
เออสมพอมันได้หลายเพราะว่าเขาใส่หกแสนเด้มื้อนั้นเขาใส่ห้าแสน
ซึ่งเงินที่ทิพย์นำมาใส่น้ำมันใน มื้อนี้เป็นบ่วง ห้าพัน บาทเนาะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเงินของพี่พระเดชสมเสี่ยวซ่าน ห้าร้อย บาท พี่สนิทโพคำพันธ์ ห้าร้อย บาท แล้วก็หลวงตาเล็ก สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็วัดป่าพุทธรักษา หนึ่งพัน บาท แล้วก็พี่สมานบำรุงน้ำ หนึ่งพัน บาท แล้วก็วัดป่าพุทธรักษา ห้าร้อย บาทเนาะ ซึ่งรวมเป็น ห้าพัน บาท ลบออก หนึ่งร้อย บาท ค่าธรรมเนียมเหลืออยู่ สี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ไปคูณเป็นกีบหันได้อยู่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกสิบพัน แล้วก็ได้ไปจ่ายค่าเครื่อง ที่มา สิบเจ็ด กล่องก็คือ แปดแสนแปดสิบห้าพัน เนาะ แล้วก็ครั้งก่อนที่เขามาสวรรค์มายื่นเรื่องขนส่ง แล้วก็มารับเครื่องบริจาค แล้วก็พาแม่มาเนาะ เติมครั้งนั้นก็คือ ห้าแสน กีบเนาะพี่น้อง ก็จะเหลือเงินอยู่ ห้าแสนเจ็ดสิบห้าพัน กีบเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ที่เติมน้ำมันไป หกแสน ก็พอดีหมดเนาะ สำหรับงบน้ำมันบ่วงนี้บ่วงที่สองเนาะ ที่ว่าพ่อแม่พี่น้องอ่าส่งมาให้เนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็บ่วงนี้พอดีเหลือศูนย์เนาะ ตอนนี้ก็ได้เติม อ่า สองเทื่อเนาะ แล้วก็ไปอันจ่ายค่าเครื่องตอนนั้นเนาะ <laughs> ก็พอดีเบิดเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ช่วยเหลือเป็นค่าเดินทางของทีมงานเนาะ อ่า อ่าบัดนี้ก็สิเดินทาง ต่อเนาะ ไปส่ง น้องมิกกี้ขึ้นเวียงจันทน์เนาะ อ่า ตอนนี้น้ำมันก็โอ้อยากเต็มถังเลยเด้ ไป
นั่นก็คือสองพันกิโลเนาะพี่น้องแต่สวรรค์ไปหา เซโน ยี่สิบสี่กิโล
ซื้อมักตาลไป พอได้ถามข้อมูล
ไปถามถามเขาก่อนบ่ทิพย์
ซื้อมักแบบนี้ก็ได้
บาทจ้านะภาษา
เออสองอัน
สองอันบ่
แม่นอันขอถามแหน่อันขึ้นเวียงจันทน์น่ะลัดรถเมล์น่ะต้องเข้าคิวบ่หรือถ่ายอยู่นี่
แม่ได้ขี่รถอยู่หรอ
อยู่ไส
เด็กตัวหน้าเจ้านี่
บ่บ่แม่นตัวนี้บ่
บ่ตอนนี้เขาเจ้ามาพักก็ซื้อ
เออเอาเอาสวยคนละธง
เอาล่ะ
เท่าไหร่
ถุงละสิบพัน สิบพันเอาสองถุง
เอาเอาซื้อสวยคนแนวละธง
ใส่คนละถุงนี่ เอาไว้แล้วล่ะ
อ่ะ
ขอบใจเด้อ
โอ้ย เปอยู่นี่เอออยู่นี่
เออขี่รถชิโนอยู่นี่เนาะ
อ่ะอยู่นี่ เดี๋ยวเฮาสิ เฮาต้อง
มาบนจอดก่อนที่ละ
จอด เอาเอารถเครื่องเขาทางนั้นบ่หรือทางไหน บ่มีแต่ซ้ำในลัง เออเจ้านี่ ถอยหลังเขาบ่หรือเอาอันกลเขา ขี่ไปเนาะ อ่ะตอนนี้ฮอดแล้วเนาะพี่น้อง
ก้มลงก้มลงก่อนก้มลงก้มลง ถือเอาตีจะหอยพานอยู่ อุ้มคนอยู่กับปันอีก เสิไปเวียงจันทน์แล้ว ดีใจเด้อแม่ นี่เด้ไอ้ไอ้นี่
เออต้นน้อยๆเอาขึ้นท้องรถ
ทงน้ำเอามาแม่กระต่ายอยู่ตรงไหนน่ะ
มีแต่ต้น อ่า ตัวนี้เอา
นี่
ก็อันนั้นก็เอาไว้ลุมรถอันนั้น
ตัวนี้
อ๋อกระเป๋านี่แม่นบ่
บ่อันนั้นของเฮา
เสื้อประคำเลย
เกือบห้ามก็อยู่นี่นี่
เสื้อ
เกือบห้ามเราเอาขึ้นลงคือคือบ่ใส่น้ำกล้องกับเรานี่ตัวนี้บ่ได้ใส่มันใส่แต่ตัวนี้
อืมอัน บ่จำตัวใดบ่จำเจนเอาไว้ลุม พัดลมนี่ก็เอาไว้ลุมรถ
เอาขึ้นไปเครื่องเราของตั้งเราก็ได้เรื่องนิดหน่อยครับ
เอาเอาขึ้นเลยซั่นแล้ววะเอาเอาขึ้นเลยตัวนั้น
เอาไหมพัดลมนะ
พัดลมนี้เอาไว้อยู่ลุมก็ได้ติ
เอาขึ้นไปที่เลยขึ้นไป
พัดลมคือบ่มีอะนะซะ
บ่อยู่พุ่นเลยแกะสิคุณ
เออ
ไฟมันถาอยู่เวียงหรอ
แกะเอา
ไปเวียงจันทน์
จำนี่ก็เย็นเด้อ
ขึ้นไปติหาที่นั่งขึ้นไปก่อนแล้วก็
เออ <laughs> บ่มีดาวหั้นใด
เอาขึ้นไปเจ้านะ เอาขึ้นไป แน่ๆพอแล้วเอาขึ้นไปรถบ่บ่ให้น้องกูจะยืนท้อง
เด้มักตาลค่ะคือบ่เอาไปกินน้ำซะเมื่อกี้นี่มักตาลบ่วะ
บ่ให้น้องกินลา
อันนี้ออกจักโมงนี่อ้าย
ไปเสียดขึ้นไปแล้วไหม
เราก็ไปแล้ว
อ๋อบ่ซื้อแล้วอยู่ในรถ
ขึ้นแล้วไหม
บัดนี้ก็สิได้เมื่อใดอ่า
โดย
แล้วก็มีแต่ส่งเพิ่นขึ้นเวียงเนาะ
อ่ะ โดย
บ่ได้ถามค่ารถก็คือบ่แพงดอกมีแต่เอาเงินโตอันมอบให้หั้นเป็นค่าเดินทาง
โดย
ขึ้นไปจักฮอด จักโมงเนาะ ก็น่าจะอืมดึกๆนี่แหละมีพี่น้องบ่อยู่เวียงน่ะ
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นอยู่รัดคอยเพิ่นก็แต่
เอออยู่ลาดกล้วย
บางเทื่อก็คือขึ้นไปบางเทื่อก็สิโทรหาเพิ่น
อาๆบ่จ้างรถไปต่อก็ได้ดอกหรือบ่ก็สิโทรหาอ้ายอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นสิว่างไปรับบ่หั้นนะ อันนั้นเนาะก็สิได้อันน่ะส่งเพิ่นส่ำนี้เนาะ
โดย
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อมิกกี้เด้อ
อ่ะทุจ้าก่อนลูกทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน
อ่ะ เดินทางปลอดภัยเด้ออ่าทั้งพ่อทั้งแม่
ใจเด้ อโดย โดย
ไป
มันก็ขอขอบใจเด้อทีมงานน้องทิพย์ที่ได้เมตตาสงสารลูกชายข้าน้อยตอนนี้ข้าน้อยก็สิขึ้นเวียงแล้วเจ้าน้องทิพย์แล้วกับทีมงานก็ได้มาส่งเป็นที่เฮียบห้อยตอนนี้กำลังสิขึ้นรถอยู่เจ้ารถเพิ่นกำลังสิออกเจ้าข้าน้อยก็โดยอยู่เซโนข้าน้อยก็ขอขอบมุขขอบใจหลายๆเด้อขอให้
อ่า อยู่เซโนเนาะ
ทุกท่านต้องมีสุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญเจริญเด้อ น้อยก็ขอขอบใจหลายๆโดย
อ่าเดินทางปลอดภัยเด้ออ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อมิกกี้สูๆให้ได้สู้ๆ
โดยอ่ะบ๊ายบาย้สู้ๆให้ได้สู้ๆสู้ๆสู้สองนิ้วนะมะ สองนิ้วน้อง
อ่า
สองนิ้วใช้สองนิ้วสองนิ้ว
อันมีผ้าปิดปากอยู่บ่
มีมีเอาแหละ
เออใส่ผ้าปิดปากไว้เด้อคันย้านเมานะโอเคขึ้นรถรถ
เออใจเด้อบ๊ายบา
เด้อเด้อบ๊ายบาย
ย
ไปเด้อ
แล้ว แล้วขึ้นมาส่งเขาก็จะลงมาซื้อเอา ขึ้นไปไว้ก่อนแล้วจึงลงมาซื้อเอา
แม่น
เอาขึ้นไปไว้ก่อน
แต่ย้านเมารถอยู่เด้อนี่เนาะ
เอาไหนๆมาเร็ว อาจารย์จึงลงมาซื้อ
ประมาณฮอดจักโมงนี่อ้าย ฮะ สองสามโมง สองสามโมงหยังสองสามโมงเช้าหวะ โอ้อันนี้อะไร
ทางยาก
พอดีแจ้งเนาะคันสิเว้าฮอดพุ่นเนาะ
เรื่องกันแจ้ง
เออ อ่าตอนนี้ทิพย์ก็ส่งน้องมิกกี้ขึ้นรถเมล์เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องซึ่งก็สิฮอดประมาณ สองสามโมงเช้า พุ่นละเนาะ เพราะว่าเราว่าสิให้ขึ้นเตียงนอนแต่ว่ามันบ่มีเนาะก็เลยว่าจำเป็นต้องนั่งรถเมล์เตียงนั่ง ตั้งนั่งไปเนาะก็สิใช้เวลาหลายชั่วโมงเติบเนาะกว่าสิฮอดขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนเด้อที่ช่วยเหลือน้องมิกกี้มาแล้วก็คอยให้กำลังใจทีมงานเฮ็ดกิจกรรมตลอดมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมู่สุผู้สุคนเนาะที่ให้เป็นค่าเดินทางให้ค่าอื่นๆ support อื่นๆตลอดมาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเฮ็ดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ ประสบความสำเร็จสมดังใจหวังทุกประการเด้อพี่น้องสาธุสำหรับตอนนี้ทิพย์ก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็สิเดินทางกลับเข้าในเมืองก่อนเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับตอนนี้สบายดี <laughs> ปิดคลิปเร่งด่วนเพราะว่ารถเมล์กำลังสิออกเนาะ <laughs> เราต้องถอยหลังให้รถเมล์ออก เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง